ครับพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งน้ำนำกันนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าไหลแห้งนะครับ รอบมอเตอร์อยู่ที่ สองพันแปดร้อย รอบนะครับ โดยประมาณ นี่นะครับ นี่ครับพี่น้องสวนเฮาก็มี หอมนะครับ ตัวนี้เป็นต้นหอมครับ ฝั่งนี้เป็นกระเทียมครับพี่น้อง แล้วก็ขอบๆนี่สิเป็นบักอื้อนะครับ นี่ครับ ครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มศรีสะเกษคือเก่านะครับ อ่ามื้อนี้ผมก็มา เปลี่ยนแผงโซลาร์เซลล์นะครับ จากตัวเก่าเป็นตัวใหม่นะครับ ว่าไงว่าเปลี่ยนให้มันใช้แผ่นใหญ่กว่าเก่านะครับ แต่ก่อนเราใช้แผ่น สามร้อยวัตต์มือสองนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น ห้าร้อยแปดสิบวัตต์นะครับมือสองคือกันครับ แต่ว่าน้ำนี่ห่างกันอย่างชัดเลยนะครับอย่างต่ำก็สองสามเท่านะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งสวนนำกันนะครับ สำหรับสวนนี้เป็นสวนที่พ่อผมปลูกไว้นะครับ นี่ครับพี่น้องสวนเฮาก็มี หอมนะครับ ตัวนี้เป็นต้นหอมครับ ฝั่งนี้เป็นกระเทียมครับพี่น้อง แล้วก็ขอบๆนี่สิเป็นบักอื้อนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นหม่องปลูก หอมเก่านะครับ แล้วก็มีพวกแมงลักนะครับหรือว่าผักอีตู่นะครับ ตอนนี้ก็ได้ปลูกผักชีจีนไปนะครับ ก็เริ่มเห็นแล้วนะครับนี่ นี่ครับต้นน้อยๆเขียวๆนี่ครับ สำหรับ การรดน้ำนะครับตะกี้เราใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงนะครับอย่างต่ำ แต่ว่ามื้อนี้นะครับ รดไปใช้เวลาแค่ยี่สิบนาทีนะครับ เพราะว่าน้ำมันไหลแห้งนะครับ แต่สำหรับแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับขับกับ submerse โซลาร์เซลล์นะครับ ยี่ห้อ Henduro ขนาดสามร้อยวัตต์นะครับ ครับปั๊มตัวนี้ ตอนใส่แผงเก่านี่อยู่ที่ หนึ่งพันหกถึง พันเจ็ดร้อยรอบต่อนาทีนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือ ขึ้นมาฮอด สองพันแปดร้อย รอบต่อนาทีนะครับ น้ำก็แห้งพอสมควรนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีบักพริก มีผักชีจีนนะครับ กำลังสวยๆงามๆนะครับ นี่ครับบักเขือก็กำลังเป็นหน่วยนะครับ นี่ นี่ครับ แล้วก็อีกหน่วยหนึ่งครับผม นี่ครับกำลังออกหน่วยครับ เออเดี๋ยวสิมาเอาดอก อาหารเกิดแล้ว นี่ครับสำหรับโพนเฮาก็มี หลายอย่างนะครับ เป็นผักสวนครัว งามๆเลยนะครับ บักพริกก็กำลังออกหน่วยครับพี่น้องครับ จะ มีหญ้านำนะครับตัวนี้เขาก็หดน้ำครับ ตอนนี้ก็ปล่อยน้ำใส่หญ้าอยู่นะครับ ครับเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่ง แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้เป็นแผง mono half cell นะครับ แผงขนาดห้าร้อยแปดสิบวัตต์นะครับ จะ แรงดันไฟฟ้าผลิตได้อยู่ที่ สี่สิบเก้าโวลต์นะครับ แต่ว่าตอนต่อโหลดมาก็เหลืออยู่ สี่สิบสอง สี่สิบสาม โวลต์นะครับ ซึ่งปั๊มเราก็ ต้องการไฟอยู่ ห้าสิบ โวลต์นะครับ ตัวนี้แผงเดียวก็เหลือนะครับ เหลือกินแล้วครับ เพราะว่าถ้าใส่สองแผงมันสิไหม้นะครับ ปั๊มเอ้ยนั่น โซลาร์เซลล์บ่ไหม้แต่ว่าปั๊มเราสิไหม้นะครับคันมันใส่สองแผง สำหรับแผงนี้ก็ได้ไปในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ผมเอามาสามแผงนะครับพี่น้องแต่ว่าเหลืออีกสองแผงครับ นี่ครับตัวแผงเก่าครับผม นี่ครับพี่น้องแผงเก่าครับ ครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งรอบเครื่องนะครับตอนนี้อยู่ที่ สองพันเจ็ด เกือบถึง สองพันแปด นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวนี้มันมีเงาใหม่นะครับ ตัวนี้แรงดันไฟฟ้าได้อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ กระแสไฟตอนนี้อยู่ที่ หกจุด เจ็ด หกจุดแปด แอมป์นะครับ นี่ครับกำลังไฟฟ้าอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์นะครับเออสองร้อยเจ็ดสิบ แปดสิบนี่แหละครับ ตัวนี้เป็นปั๊มแฮนดูโรนะครับ นี่ครับสภาพแผงก็คือยังบ่ทันได้เซ็ตนะครับ ถ้าเสร็จแล้วแผงมันสิสะอาดกว่านี้แล้วก็ การรับ การผลิตไฟนะครับมันก็จะได้หลายกว่านี้นะครับ แต่นี่คือ มันบ่ได้ทำความสะอาดนะครับ เรื่องของเรื่องผมก็ลืมเอาผ้ามาเช็ดนะครับ สำหรับน้ำเราก็สูบเป็นน้ำหนองจั่งซี้นะครับ มีเนื้อที่ประมาณสองไร่นะครับ เอิ้นได้ว่าสูบอยู่หมดปีนะครับ ตอนต่อไปนะครับก่อนเราสิกลับเราก็เอา แผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้กลับนำนะครับ ซึ่งเราวางแผนไว้ว่าสิไปใช้กับปั๊มชักนะครับ เพราะว่าตัวนั้นใช้กับ มอเตอร์มหัศจรรย์นะครับก็สิ แค่หมุนซื่อๆน้ำก็ไหลแล้วนะครับ ฉะนั้นยี่สิบสี่โวลต์บ่ต้องคิดมากนะครับ คือจั่งใดก็ได้น้ำแน่นอนนะครับ เพราะว่าได้น้ำแบบไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับมื้อนี้เราก็เอารถเป็นรถเข็นนะครับ เข็นแผงออกมาแล้วก็สิเอาแผงเก่าเข็นกลับนะครับ ครับพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งน้ำนำกันนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าไหลแห้งนะครับ รอบมอเตอร์อยู่ที่ สองพันแปดร้อย รอบนะครับ โดยประมาณ นี่นะครับ ลดเวลาจากหนึ่งชั่วโมงมาเหลือยี่สิบนาทีนะครับ ถือว่าเร็วนะครับ สำหรับราคา แผงบวกกับปั๊มก็อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สี่พันสามร้อย แต่ว่าบวกสายไฟบวกหยังลงไปก็ตกประมาณ สี่พันห้าร้อย นะครับ แล้วได้ ฝากพี่น้องเบิ่งแล้วถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ